อ้าวครั้งที่แล้วนางมารายการรู้สึกผิดไม่ได้สัมภาษณ์นางสัมภาษณ์มาจากบ้านแล้วพูดกับนางไม่รู้เรื่อง
ทำไม
เออ
จริงๆก็เลยบอกอ้าวมาคราวนี้ก็เลยมาเป็นคู่เลยคุณแอนซีเรียมคุณเชียร์ครับที่เอากลับมาเพราะอะไรรู้ไหม ก็ละครนางกลับมาอีกรอบนึง
กลับมารีลาน
ใช่
ละครนางกลับมาปรากฏว่าคนพูดถึงนางอีกทั้งคู่เลยว่ะพี่เคยเล่นกับซีเรียมป่ะ
เคยโอ้โหสมัยนานละร้อยกว่าปีแล้วนะมดดำ
อ๋อนานไปร้อยกว่าปีอ่ะ
นี่ดูสี่เหลี่ยมสิมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างดูสิ
นานมากครับ
ดูสิเนี่ย
พี่แอนสวยมาก
ดูดิ จริงเป็นแบบว่าอยู่ที่คนก็บอกเอาอีกเอาอีกเอาอีกมาขอบอกว่าคราวนี้เอาแอนซีเรียมกับเชียร์ฑิฆัมพรกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหอะ
มาหน่อย ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับตามคำเรียกร้องของพวกคุณฮะ
ค่ะ
แม่กล้องจับอยู่
ท่านผู้ชมครับแน่นอนครั้งที่เราเข้ามาคุณไอแอนมาแล้วไม่ได้ดูนางปอกทุเรียนจริงอยู่ดีไถไอจีเห็นนางแบบเออพี่แอนไอแบบว่า
เออ
ใช่ไหม
โอ้ดูจริงๆ
แต่กินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยไงถ้าเกิดได้ปอกทุเรียนวันนี้กินด้วยกันก็จะดีนะ
เหรอ
เออ happy น่าจะมาบอกในรายการโชว์หน่อยเนาะทั้งคู่เนี่ย
แต่นิดนึงนะ เราจะไม่สวัสดีคุณผู้ชมก่อนใช่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
นี่ได้ดูละครตัวเองกลับมา
ท่าน
rerun อีกครั้งไหม
ได้ดู
ได้ดู
ตื่นเต้นมากคือไม่ได้ดูก็เหมือนดูเพราะว่าต่อให้เราไม่ได้ดูก็จะมีคนแท็กนั่นแท็กนี่มาอะไร
เออ
เพราะว่าตอนนั้นที่มันอยู่ในช่องนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึง
แบบเนี้ย ใช่
ค่ะ
คือคนดูก็จะแบบว่าวัยรุ่นหน่อย
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหมคราวที่ไปอยู่ในช่องวันปุ๊บมันแมสขึ้น
อ่าใช่ค่ะ
เขา เขาไม่เหมือนเดิมเนอะแบบมัน
แตกต่างกันเลย
กลุ่มแฟนคลับเพิ่มไหม
ก็
เพิ่มไหมคะ
ก็มีมีทั้งเอ่อคนเก่าๆที่อบอุ่นน่ารักอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะทักทายเข้ามาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราเรายังไม่ได้มีโอกาสไปข้างนอกมากมายไงเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 พอกระแสแรงมากพรุ่งนี้ก็คือตอนสุดท้ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่พรุ่งนี้ตอนสุดท้ายเออ
เออ
ของพี่แอนเองเนี่ยเพราะว่าคนอยาก
ว้าย
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นเรื่องถ้าสมมติจะพูดจริงนางเล่นบทลงบทร้ายนางเล่นมาหมดแล้วล่ะช่องสามช่องเจ็ดนางเล่นบท
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ
ร้ายแบบร้ายสุดๆนะก็ร้ายมาแล้ว
ได้ได้ดูบ้างไหมคะ
ได้ดูค่ะพี่แอนค่ะ
คุยกับน้องหน่อย
แต่เอาจริงๆเขาบอกว่าพี่แอนบอกฉันอยู่วงการบันเทิงมาเนี่ย
ได้ดู
ค่ะ
งานอีเวนต์สมัยก่อนเขาบอกดาราอีเวนต์สมัยก่อนใครว่าดารารุ่นพี่แอนบอกว่ามา มาดามเมื่อก่อนอีเวนต์ออกงานวัดก็มีนะไปแบบไปตามการกาชาติอะไรก็มีใช่ไหม
ขึ้นรถแห่อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่เคยเจอแฟนคลับเด็กขนาดนี้
ใช่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะคราวนี้น่าจะแบบเป็นเด็กสุดๆเลยอะ
แล้วเคยเจอแฟนเด็กไหมคะ
แฟนเด็กก็เจอบ้างไม่เจอบ้าง
อ้าว
จริงเหรอ
แล้วแบบเจอบ้างไม่เจอบ้าง
พี่แอนเคยมีแฟนเด็กตอนไหน
เจอแต่ในฝัน
ก็นี่ไงเนี่ยข้างข้าง
พี่แอนไม่เคยมีแฟนเด็ก
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
ถามจริงๆนะเคยแบบแอบมาแบบมาอินนอกจอกันบ้างไหมทั้งสองคนแอบแบบเอ๊ะเนี่ยหอมเหิมนอกจออะไรบ้างไหม
ค่ะ ก็ อุ๊ย
ถามสิ
ช่วงนี้ไม่ไม่มีใครกล้าเข้า
ก่อนหน้านี้พี่ก่อนหน้านี้ที่เล่นด้วยกันน่ะที่ถ่ายกันน่ะ
อืม
อืมก็ จริงๆก็เคยคิดนะว่าที่คำพรเขาเป็นทอมหรือเปล่าสมัยก่อนพูดได้ไหมคะ
พูดได้
ไม่
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องพูดได้ตลอด
ไม่ต้องถามเพราะมันสดมันพูดไปหมดแล้วค่ะ
จริง จริงพี่ไม่ต้องขนาดหนูเจอมันเนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมติมันไม่ประกาศมีแฟนนะ
โอ้
แกเคยคิดว่าไอเชีย
ใช่ก็เราเคยพูดไงว่าเราอะคิดว่าเชียร์เป็น
เคยพูด
อืม
พร้อม
แกเป็นดาราพร้อมมันแต่แกคิดว่าเป็นผู้หญิงเหรอ
ฉันเล่นละครกับมัน
ได้แบบ
ใช่ไหมล่ะเรื่องแรกป่ะ
ไม่ใช่เรื่องแรกแต่ว่า
ไม่ใช่เรื่องแรกของเชียร์แต่ว่าเรื่องแรกของพี่มองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ
แต่เรารู้ว่าเรารู้สึกว่าไอเชียมันทอมมากคือมันมีความแมน
นานแล้ว
ถูก
มันห้าวเป้งใส่แล้วมันแบบพี่พี่
แมนมาก
ไม่ตอนนี้เขามีแฟนแล้วแต่แค่อยากจะรู้ว่าอันเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะรู้ว่าแล้วจริงๆมันมีเชื้อเหลืออยู่บ้างไหม
แล้วเขาเป็น
คือเรื่องแบบเนี้ยมันต้องพิสูจน์
ว้าย
อย่าพูดกันลอยๆ
แสดงว่าก็คือไม่ปิดหรอ ก็คือได้เหรอเธอ
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แซวเล่นแกล้งเขาชอบแกล้งเขา
เอ อ
ชอบแกล้งคุณนายแอนไง
เออ ชอบแกล้งอะไร
เออ
ใช่ไหม
ไม่สำหรับเชียร์มันเป็น
อย่างเงี้ย
แล้วอะไรที่แก
ธรรมชาติ
จริง
รู้อยู่กับเชียร์แล้วพี่แอนเป็นไงบ้างเอาจริงคนเขาแบบว่ารู้สึกว่าจิ้น
ก็
โอ้จริงน่ะ
จิ้นระหว่าง ใช้คำว่าจิ้นปกติมันจะเป็นคู่วายเนาะ
อืม
ค่ะ
คู่วายของเราที่เราทำละครวายกันเนี่ย
อืม
แต่ปรากฏคนบอกเห็นเชียร์กับคุณนายแอนแล้วจิ้น
อืม
แต่เชียร์เขาก็จะมีแบบมีมุมน่ารักมีมุมหวานหวานอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบสิ่งหนึ่งที่แบบเชียร์เขาจะมีเสน่ห์ก็คือว่าเขาจะเป็นคนที่แบบชอบดูแล
อ่า take care ดูแล
เขาจะ take care เอาใจใส่แล้วก็แบบเป็นห่วงทานนู่นหรือยังทานนี่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบว่าการแบบอันอย่างโดยธรรมชาติของแอนเงี้ยแอนเป็นคนชอบแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะถามว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อื ม
อืม
เจ็บตรงไหนอะไรอย่างงี้ไหมปวดเมื่อยตร่งไหนไหมแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยนวดให้นู่นนี่นั่นอ่ะ
ใช เออเออใช่ใช่ใช่นวดให้นวด
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ให้นวดให้เออ
เออ
ใช่หืม
มันเป็นคน take care คนอยู่แล้ว
เป็นคนน่ารักอะเนาะเป็นคนน่ารักไง
ใช่ใช่
จริงมันไปไหนมันก็เป็นคน take care คนอย่างนี้แล้ว
อืม
เหรอ
ทานอะไรไม่ทานอะไรมีปัญหาตรงไหนใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ใจเราแหละว่าง่ายๆนะพี่แอนเนาะ
แล้วชอบคนใส่ใจไหมคะ
ก็ แหมมีใครไม่ชอบบ้างล่ะแหม
อ่ะ
ใช่ไหม มันก็มีทำเราเคลิ้มๆไปบ้าง
อ่ามันก็ไม่แปลกหรอกเนาะว่ามันจะมีความอารมณ์เคิมบ้างบางทีก็คิดนะถ้ามีด้วยบ่อยๆอ่ะอืม
ใช่ เอ อใช่เขาแบบว่าดูดูดูแลยันตอนแบบจะนอนจะปวดจะเมื่อยจะเจ็บกระดูกข้อตรงข้อต่อไม่ดีแก่เกินอะไรอย่างเงี้ยแก่แล้วแม่ต้องดูแลคอลลาเจนต้องดื่มนะต้องทานบ้างนะอะไร
เออ เออ
คือนางเป็นคนดูแลอย่างนั้นเลย
อย่างเงี้ย ใช
ดูแลดูแล
่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ดูแล
ค่ะใช่
เวลาเจอพี่แอนปุ๊บก็บอกว่าเฮ้ยคุณก็รู้สึกเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเลย
ใช่ก็คือจริงๆเนี่ยพี่แอนเนี่ยตอนที่แบบเราภาพจำเนี่ยเรารู้สึกว่าโหเล่นกับแอนสิเรียมเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือนางเอก
เออ
อืม
แบบตลอดกาลเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่ด้วยอ่ะกลายเป็นว่าออร่าหรือรัศมีที่แบบจะมีความเป็นเขาเรียกว่า คนรุ่นเก่าอ่ะ เราไม่รู้สึกตรงนั้นเลยนะเรา
อุ้ย
เออ
กลับรู้สึกว่าเฮ้ย
คนรุ่นเก่าเหรอคะ
เขาเป็นเด็ก
รุ่นเก่ารุ่น
รุ่น
เก่า
เก่า
เก่ารุ่น
เก่า
รุ่นเก่า
เก่า
รุ่นผู้นายเขาใช้คำว่าเก่าไง
เวอร์ก็ไม่นี่
ใช่ถ้าดาราสมัยอย่างนี้เขาต้องเรียกว่ารุ่นเก่าเว้ย
เก่าแล้วเก่า
เก่า เก่าอะรุ่นแบบจะบอกรุ่นใหญ่ก็ไม่ก็ไม่ใช่เพราะว่าหน้าเด็กมากแต่คือแบบ
เออ
ด้วยนิสัยความน่ารักเขาก็มีความเป็นเด็กเหมือนเราก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออแบบอยู่กับพี่แอนแบบสนุกอะแบบทำงานแบบจริงๆถ้าไม่ไม่ได้แบบว่า
อืม
เคยเห็นมาแต่เด็กอะเราจะคิดว่านี่แบบเป็นเป็นเพื่อนกันเลย
เป็นเพื่อน
นั่งใกล้พี่ถึงขั้นต้องฉีดเลยเหรอคะเชียร์ต้องต้องฉีดเลยอะเราเราไม่
อะไรนะคะ ไม่ฉีกอย่าอย่าให้บรรยากาศมันหอมหอม
เราอุตส่าห์เพิ่งบอกว่าดูแลไม่เห็นจะฉีดให้เราเลย
มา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 
เออเอ
เอ
มามา
อ
อ
ฉีดแอลกอฮอล์และสัมผัสกันได้นะคะ
ช่วงนี้ก็มีมีบางช่วงก็ไปแวะไปชอบผู้หญิงเหมือนกัน
เออ
จริงเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอตกลงชอบผู้หญิงจริงๆเหรอ
จริง ใช่
โอ้
แต่พี่แอนเป็นคนที่ติดติดติดนะ ถ้าสมมติอย่างนี้นางงองแงงนะนางเป็นชะนีที่งองแงงงองแงงงองแงงเงี้ยนะแต่เวลานางจะติดนางติดสุดขั้วเลยนะเว้ย
เออ
เออใช่
เช่น บทนางทำพิธีกรเยอะๆๆๆอยู่อ่ะเชียร์
ค่ะ
บทห้าสี่สามกูไม่ทำแล้วกูไปเลย
เหรอ
ก็มีมาแล้ว
นางเป็นอย่างนั้น
ไปไหนอะ
ไปตามหาตัวเองที่อังกฤษ
กลับบ้านอะไรก็ไม่รู้
หรือห้าสี่สามปุ๊บนางทำพิธีกรกูจะไปบวชไปอินเดียเลย
เออ
นางเป็นอย่างนี้
ติดมาก
ใช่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 ไม่ค่อยเต็มเนอะอันว่าจริงๆแล้ว
อย่างเช่นเขาบอกว่าอังกฤษอ่ะ
ไปไหน ไปไหนก็ได้แต่อย่าหายไปจากชีวิตเชียร์นะ
เอ
เออ
แต่แบบ แต่แบบ
อ
เออ
แต่ถ่ายละครเรื่องไหนมามันก็มีแบบมีเรื่องนี้รักล้ำเส้นที่รู้สึกว่าไม่อยากให้จบเลย
จริงเหรอ
โอ้
เพราะว่าคิดถึงคุณนีโน่ไง นี่เวลาเขาอยู่กันในกองน่ารักมากเลยนะคือเล่นกันเหมือนแบบเหมือนเราดูเด็กสองคนเล่นกันอ่ะจริงๆอ่ะพี่แอนกับพี่นีโน่อ่ะ
พี่นีโน่ เขาจะสนิทกัน
ค่ะ
ใช่เหมือนไม่เจอกันนานอย่างเงี้ยเราก็เออเขาเล่นกันเหมือนเด็กเลยเนาะ
ไม่แล้วแบบเข้ากันมาตั้งนานแล้วนีโน่บอกพี่พี่นีโน่บอกจำฉันไม่ได้เลยฉันเคยเป็นพระเอกของเธอคนหนึ่งนะ
เออ เออ
เออ
อ๋อไอ้ก็บอกเฮ้ยจำไม่ได้อ๋อจำได้แล้วโอเค
ใช้เวลาหนึ่ง
ใช้เวลานึก
ใช้เวลานึกไปหนึ่ง
เพราะภาพที่ในในในนั้นกับตอนที่เห็นอยู่ตอนนี้มันแบบว่าคนละหน้ากัน
ค่ะ อ่า
เออ
นี่กลับมาที่ดีกว่าเชียร์แต่งงานเมื่อไหร่
ฮะ
เออ
แต่งเมื่อไหร่
มาถามอะไรตอนนี้
อุ้ย เออ
คงจะแต่ง
อ่ะ
เชียร์แต่งเมื่อไหร่บอกมาพี่
แล้วแน่ๆเลยเชียร์ปีหน้าแต่งไหม
พี่จะได้มีพี่ต้องมีเวลาทำใจนะ
หมดโควิดแต่งไหม
เออ
จริงเหรอคะทำทำใจยังไงอ่ะ
เออ ทำใจไปงานแต่งงานไง
พี่ทำใจอยู่ที่ดินสี่ร้อยไร่วิ่งรอบรอบที่ดินก็หายแล้ว
เออ
ที่ดินรอบๆรีสอร์ทจะวิ่งเข้าไปเดี๋ยวมันก็หายแล้ว
สี่ร้อยไร่อ่ะ
โอ้สี่ร้อยไร่ไงเธอ
ที่ใหญ่มากน่ารักมาก
เป็นหญ้ารกเลยไม่มีเงินตัด
สี่ร้อย
เยอะ
ไม่มีเงินตัด
เลย
มาก
หญ้าเลยตอนนี้
ชลบุรีไป
คนนี้แหละตกลงละ
เอออะไรที่ตัดสินใจ
ชอบก็ชอบรักก็รัก
ตัดสินใจทำให้แบบว่าตัดสินใจเป็นแฟนกันดีกว่า
ตอนนั้นยังไม่เจอแม่แอนไง
อ๋อ
เออ
เข้าละครตลอดอ่ะ
คุณไอแอนเขาบอกเวลาที่อย่างที่คุณบอก
คะ
เชียร์เนี่ยเป็นคนคนหนึ่งถ้าสมมติแบบว่าอย่างทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเอาของดีๆมาให้คุณ
ใส่ใจดูแล
ใช่เขาจะใส่ใจดูแล
อย่างเขาบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนที่เขาเป็นคนที่หา
อะไรอย่างเงี้ยถึงจะแต่งงานแล้วก็ดูแลแม่ต่อไปได้ใช่ป่ะ
ยินดีให้ดูแลไหมล่ะคะ
โอ้ดิดูต้องต้องดูแลเลย
เออ
เพราะมันไม่มีแป้งด้วยไม่มีน้ำตาลด้วยอันนี้ขอชงให้ตัวเองอ้าว
ค่ะ
มัวแต่มองหน้าแม่ชงหกเลยอะ
โหยอะไรเนี่ย
เอ อมือไม้สั่นนะนิดๆหน่อยๆก็มือไม้สั่น
อันนี้
Club Friday หน่อยอาทิตย์นี้อีก
เนาะ
โอ้
พรุ่งนี้
อาทิตย์
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนจบ
วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วตอนจบแล้ว
นี้
พรุ่งนี้ตอนจบแต่เชก็ยังไม่ค่อยอยากจบนะคะ
อืม อ่า
เออ
เนี่ยพูดอย่างนี้เขาคิดนะ
คิดเปล่า
เนี่ยเขาคิดนะพูดอย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่เขายัง
คิดหรือเปล่า
ไม่รู้พูดได้เขาคิดนะจับ
บอกเลยอ่ะ
คิดไหม
กันไม่ได้จับ
เออ
จับจับจับผ่าน
เดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์แล้ว
ฉีดแอลกอฮอล์แล้ว
เออ
ฉีดแอลกอฮอล์แล้ว
เนา
เออ
เอ
ะอืม
อนะคะ
พรุ่งนี้
คิด
นี่แหละ
ตอนสุดท้ายแล้วตอนจบแล้วพรุ่งนี้
ค่ะคิด
ค่ะ
เชิญค่ะ
ใช่
Club Friday นะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รักล้ำเส้นของเราได้กลับมา rerun นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ยัง support แล้วก็ยังรักคิดถึงเราอยู่นะคะก็ขอบคุณมากๆฝากติดตามทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ใช่ค่ะเราสองคนก็รักทุกคนเหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆ
ค่ะ
อ่า
เลยค่ะ
แล ทุกคนนี่รวมรวมเชียร์ด้วยไหมคะ
อันนี้รักอยู่รักลึกอยู่แล้วอยู่ในหัวใจ <laughs> รอว่าวันไปงานแต่งงานใช่ไหม
อ่า จัดเต็มมาก
เอาจริงๆนะงานแต่งเนี่ยไม่ใช่แต่งกับบิ๊กแล้วนะจะมาแต่งกับแม่แอนแล้วนะ
อ๋อ
ตั้งแต่ขนาดนี้แล้วนะ
นะ
นะ
วันนี้ขอบคุณคุณเชียร์ขอบคุณคุณแอน
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
เชียร์
ขอบคุณค่ะ
ะ
เอาละครับท่านผู้ชมมาแน่นอน